สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เห็นเรตติ้งแล้วอึ้งเกิดอะไรขึ้นกับรักร้ายละครใหม่ดาวิกา ยิ่งฉายยิ่งลดสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาอย่างรักร้ายที่เรตติ้งออกมาน้อยนิด ไม่สมกับเป็นละครความหวังของหมู่บ้าน เหตุตอนล่าสุดลดลงจาก 1.4 ในสัปดาห์ที่แล้วเหลือเพียง 1.2 ในวันจันทร์ที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา งานนี้ชาวเน็ตเว็บดังออกมาคาดเดาสาเหตุกันใหญ่ บ้างก็มองว่าอาจจะเพราะชนของแข็งจากช่องอื่น เช่น หมอหลวงช่อง 3 และละครบู๊เพลิงไพรช่อง 7 ที่ใกล้จะลาจอ และบางส่วนก็ยังเชื่อว่ากระแสก่อนหน้านี้น่าจะมีส่วนบ้างไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ